สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA ANIME กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค2กันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยเมื่อมองไปที่การจ้องมองที่อ่อนโยนของนานซุยซุยฮั่วหวีเฮาก็ตกตะลึงเขารู้สึกราวกับว่าเขาเห็นใบหน้าแม่ของเขาทันใดนั้นเขากำลังจะร้องไห้เขาบังคับตัวเองไม่ให้เรียกหาแม่ของเขาเขาพยักหน้าเบาๆจากนั้นก็แตะพื้นด้วยเท้าขวาหันหลังกลับและทะยานขึ้นไปในอากาศอาวุธวิญญาณปีกผีเสื้อด้านหลังของเขาเปิดออกและบินไปอย่างรวดเร็วในระยะไกลนานชิวๆเดินไปหาแม่ของนางและพูดว่าท่านแม่ข้าตามเขาไปไม่ได้หรืออาการของเขาในตอนนี้นานซุยซุยถอนหายใจและกล่าวว่าเขาแข็งแกร่งกว่าที่เจ้าคิดมากหากว่าเด็กคนนี้สามารถผ่านอุปสรรคทางจิตใจนี้ไปได้เขาจะต้องเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตเขาจะกลายเป็นบุคคลที่สำคัญที่สามารถข่มขู่ทั้งทวีปโต้หลัวได้อย่างแน่นอนบางทีการทดสอบเหล่านี้อาจเป็นหินลับมีดที่ดีที่สุดที่จะทำให้เขาเฉียบคมขึ้นดวงตาของนานชิวๆแดงเล็กน้อยนางกล่าวว่าแต่แบบนี้มันโหดร้ายเกินไปคนที่เขารักอยู่ในอาการที่หลับไหลส่วนว่าคนที่รักเขาก็บูชายันตัวเองเพื่อเขาถ้าเป็นข้าข้าคงพังทลายไปแล้วนานซุยๆกอดลูกสาวของนางและพูดว่านี่คือเหตุผลที่เจ้าไม่ใช่เขาแต่เจ้าจะไม่มีวันไปถึงจุดสูงสุดในอนาคตของเขาได้ข้าหวังว่าเจ้าจะอยู่เคียงข้างเขาในอนาคตและพยายามฝึกฝนให้หนักขึ้นเพื่อไล่ตามเขาหลังจากผ่านไประยะหนึ่งแม้ว่าเจ้าจะพบว่าระยะห่างระหว่างเจ้ากับเขานั้นกว้างใหญ่ออกไปแต่เมื่อเจ้ามองย้อนกลับไปเจ้าจะพบว่าตัวเองอยู่เหนือกว่าคนรุ่นเดียวกันมากเช่นเดียวกับที่ข้าบอกเขาไปก่อนหน้านี้จะต้องมองไปข้างหน้าเสมอตกลงนานชิวๆดูเหมือนจะเข้าใจอะไรบางอย่างและซุกตัวข้างแม่ของนางแต่ทว่าจิตใจของนางยังคงมองย้อนกลับไปที่น้ำตาในดวงตาที่เฉยเมยของฮั่วหวีเฮาก่อนที่เขาจะจากไปขณะที่ฮั่วหวีเฮาปลดปล่อยพลังวิญญาณออกมาอย่างเต็มที่ความเร็วของฮั่วหวีเฮาในขณะนี้นั้นสามารถอธิบายได้ว่ารวดเร็วราวกับสายฟ้าก่อป้องกันที่ไม่มีรูปแบบซึ่งสร้างขึ้นจากพลังวิญญาณของเขาช่วยต้านทานแรงลมที่มาจากโลกภายนอกไม่ว่าจะด้วยตาเปล่าหรืออาวุธวิญญาณตรวจจับใดๆก็ไม่สามารถตรวจจับการปรากฏตัวของเขาในอากาศได้ในขณะนี้สิ่งที่ยังคงฉายแวบอยู่ในหัวใจของเขาคือคำพูดที่หวังชิวเอ๋อพูดก่อนที่นางจะเสียชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างที่หวังชิวเอ๋อได้ทิ้งไว้เบื้องหลังได้รวมเข้ากับเขาแล้วในตอนนี้วงแหวนวิญญาณวงที่6เนตรแห่งโชคชะตาของหวังชิวเอ๋อไม่สามารถประเมินได้โดยใช้ขีดจำกัดในขณะที่กระโหลกศีรษะแห่งโชคชะตาเป็นกระดูกวิญญาณที่ทำให้โลกเปลี่ยนสีเมื่อเขาทำการผสานพลังที่หวังชิวเอ๋อทิ้งไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบเขาก็ไปถึงอีกระดับหนึ่งโดยสมบูรณ์แล้วสำหรับวิญญาจารย์แล้วนี่คงเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งแต่ทว่าฮั่วหวีเฮาเขาจะรู้สึกยินดีหรือไม่ตงเอ๋ออยู่ในการหลับไหลแต่เขาไม่เคยตำหนิหวังชิวเอ๋อเลยแต่เมื่อหวังชิวเอ๋อบูชายันตัวเองเพื่อเขาเขารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าหวังชิวเอ๋อขอโทษต่อหวังตงเอ๋อยิ่งเป็นเช่นนี้เขาก็ยิ่งรู้สึกเจ็บปวดมากขึ้นเท่านั้นเขานึกถึงคำพูดของหวังชิวเอ๋อเขาได้เรียนรู้ว่ามนุษย์รักกันอย่างไรแต่ข้าไม่ได้เรียนรู้ที่จะลืมข้าไม่สามารถลืมเจ้าได้ดังนั้นเมื่อข้าสัมผัสได้ถึงอันตรายจากเจ้าข้าจึงมาที่นี่ครั้งนี้ตงเอ๋อไม่ได้อยู่ข้างๆเจ้าแล้วและที่นี่ก็ไม่ใช่หุบเขาฟ้าดินทำรักครั้งนี้ข้าจะไม่แพ้นางอีกแล้วนางหลับอยู่ดังนั้นนางจึงต่อสู้กับข้าไม่ได้ <laughs> จริงๆแล้วข้าชอบแบบที่เจ้าเป็นอยู่ในตอนนี้เพราะเจ้าจะไม่ขัดขืนและทำได้แค่อดทนอย่างเงียบๆแค่อยากจะอยู่กับเจ้าแบบนี้ตลอดไปจริงๆขอบคุณนะหวีเฮาที่ในที่สุดก็บอกข้าว่าในใจของเจ้ายังมีที่ว่างสำหรับข้าอยู่ในท้ายที่สุดแล้วข้าก็ไม่ได้รู้สึกถึงความรักของมนุษย์อย่างไร้ประโยชน์บางทีในตอนนี้ข้าอาจกลายเป็นมนุษย์มากขึ้นหวีเฮาขอบคุณนะบางทีนี่อาจเป็นจุดจบที่ดีที่สุดสำหรับเราไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็จะไม่แยกจากกันอีกเราจะไม่มีวันพรากจากกันอีกแล้วใช่แล้วเราจะไม่มีวันแยกจากกันอีกจะได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับข้าแล้วเราจะไม่มีวันแยกจากกันจริงๆพวกหวีเฮาเม้มริมฝีปากแน่นพลังจิตอันทรงพลังของเขาทำให้เขามีความทรงจำเหนือกว่าคนธรรมดาทั่วไปดังนั้นเขาจึงจำกระบวนการทั้งหมดของการเสียสละของวังซิวเอ๋อได้อย่างชัดเจนวังซิวเอ๋อใช้วิธีที่รุนแรงที่สุดเพื่อจะได้อยู่ร่วมกับเขาความโศกเศร้าในใจของเขาจะไม่มีวันจางหายไปชิวเอ๋อไม่ต้องกังวลข้าจะอยู่อย่างเข้มแข็งและมีชีวิตต่อไปเพื่อเจ้าและเพื่อตงเอ๋อเจ้าเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของข้าแล้วถ้าข้าสบายดีก็เท่ากับว่าเจ้าสบายดีข้าจะปกป้องทุกสิ่งที่เจ้าให้ข้าหลังจากพูดสิ่งนี้กับตัวเองความโศกเศร้าในดวงตาของหัวบีเฮาก็ค่อยๆจางลงใช่แล้วเขาต้องเข้มแข็งการมีชีวิตที่เข้มแข็งเท่านั้นที่จะทำให้เขาคู่ควรกับทุกสิ่งที่หวังซิวเอ๋อทำเพื่อเขาลึกๆในใจของเขาเขาต้องการทำสิ่งเดียวเท่านั้นในตอนนี้นั่นคือไปที่สำนักเฮาเทียนและพวกหวังตงเอ๋อเขาสูญเสียซิวเอ๋อไปแล้วเขาปรารถนาที่จะอยู่เคียงข้างตงเอ๋ออยู่เป็นเพื่อนนางและรอให้นางตื่นขึ้นแต่ทว่าเขาไม่สามารถทำได้เพราะอย่างน้อยก็ไม่ใช่ตอนนี้ตอนนี้เขายังมีเรื่องสำคัญที่ต้องทำเขาจำได้อย่างลึกซึ้งถึงสิ่งที่ซิวเอ๋อพูดกับเขาในช่วงเวลาสุดท้ายก่อนที่นางจะหายไปในฐานะสัตว์จักรพรรดิมงคลซึ่งเป็นสัตว์แห่งโชคชะตาและบูชายันตัวเองเพื่อว่าหวีเฮาสิ่งนี้จะส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อป่าใหญ่สิงโตทั้งหมดสัตว์วิญญาณทุกตัวในป่าใหญ่สิงโตจะต้องมีปฏิกิริยาบางอย่างอย่างแน่นอนและมันอาจจะทำให้เกิดหายนะเขาต้องรีบกลับไปที่ป่าใหญ่สิงโตโดยเร็วที่สุดมีเพียงเขาเท่านั้นที่สืบทอดพลังแห่งโชคชะตาของหวังซิวเอ๋อซึ่งเป็นตัวตนที่สำคัญที่สุดในการแก้ไขปัญหานี้เหตุผลที่ว่าหวีเฮาไม่เลือกที่จะกลับไปที่เมืองเสือไหลเคอพร้อมกับสองแม่ลูกโดยเร็วที่สุดนั่นก็เป็นเพราะว่าเขารู้ว่าเขายังไม่แข็งแกร่งพอแม้ว่าในด้านความแข็งแกร่งทางพลังจิตของเขาจะได้ไปถึงอีกระดับหนึ่งแล้วแต่เขาก็ยังไม่แข็งแกร่งพอเขาจำเป็นต้องแข็งแกร่งขึ้นและกระบวนการนี้จะใช้เวลาไม่นานเกินไปเขากำลังจะไปยังสถานที่ที่อยู่ไม่ไกลจากที่เขาเคยดูดซับการเสียสละของวังซิวเอ๋อมันเป็นสถานที่ในจักรวรรดิสุริยันจันทราขณะที่ว่าหวีเฮาบินเขาก็เรียกหนอนไม้น้ำแข็งเทียนเมืองว่าพี่เทียนเมืองแสงสีทองวาบขึ้นและมีร่างหนึ่งปรากฏขึ้นจากอากาศบางๆข้างๆเขาเป็นชายหนุ่มที่มีหน้าตาหล่อเหลามีผมสั้นสีขาวดวงตาเป็นสีทองและมีรัศมีสีทองล้อมรอบร่างกายของเขาหวีเฮาสายตาของชายหนุ่มคนนี้ดูเหมือนลอยเล็กน้อยแต่พวกมันก็เต็มไปด้วยความสบายใจและความอ่อนโยนใช่แล้วชายผู้นี้คือร่างมนุษย์ของหนอนไม้น้ำแข็งเทียนเมืองเมื่อพลังจิตของหัวหวีเฮาพัฒนาจากมีรูปลายล่างไปสู่มีรูปร่างวิญญาณของหนอนไม้น้ำแข็งเทียนเมืองจักรพรรดิเหมันเทพีหิมะก็พัฒนาตามไปด้วยเดิมทีสิ่งที่พวกเขาอยู่ในร่างกายของหัวหวีเฮาเป็นร่างวิญญาณเมื่อห้วงพลังจิตของหัวหวีเฮาพัฒนาขึ้นความสามารถหรือพลังของพวกเขาที่เคยผนึกไว้เพราะกลัวจะระเบิดห้วงพลังจิตของหัวหวีเฮาก็ถูกปลดปล่อยออกมา นี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิงจึงสามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์และใช้พลังจิตของเขาเป็นรากฐานในการสร้างรูปร่างของเขาให้เป็นรูปเป็นร่างขึ้น อยู่ถัดจากฮั่วหวีเฮาในขณะนี้ฮั่วหวีเฮาถามว่าพี่เทียนเมิงเขาไม่เป็นอะไรแล้วเราอยู่ไกลแค่ไหนหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิงกล่าวว่าเราน่าจะอยู่ในทิศทางที่ถูกต้องเจ้าตัวนั้นอาศัยอยู่ในป่าปีศาจซึ่งเป็นที่รู้จักในพื้นที่ต้องห้ามของจักรวรรดิสุริยันจันทราแม้ว่าป่าปีศาจนั้นจะไม่ใหญ่เท่ากับป่าสิงโตแต่ก็เป็นป่าที่ใหญ่ที่สุดในจักรวรรดิสุริยันจันทราเช่นกันป่าปีศาจตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของหุบเขายินหยางที่เจ้าเคยไปดังนั้นตราบใดที่เจ้าบินไปในทิศทางนั้นเจ้าก็จะไม่หลงทางด้วยความเร็วในปัจจุบันของเจ้าอย่างมากก็ภายใน2 ชั่วโมงเจ้าก็จะมองเห็นมันได้ฮั่วหวีเฮาพยักหน้าพูดว่าเอาล่ะขอบคุณพี่เทียนเมิงเทียนเมิงถอนหายใจและพูดว่าเจ้ายังต้องมากพิธีกับข้าอีกเหรอหวีเฮาทำดีที่สุดแล้วพวกเราทุกคนเชื่อว่าเจ้าทำดีที่สุดแล้วสิ่งที่เจ้าพูดก่อนหน้านี้ถูกต้องสิ่งที่ดีที่สุดที่เจ้าต้องทำเพื่อชิวเอ๋อคือการใช้ชีวิตให้ดีในแง่หนึ่งชิวเอ๋อยังไม่ตายนางแค่ใช้ชีวิตอยู่กับเจ้าเจ้าคือนางและนางก็คือเจ้าใช่ข้าเข้าใจแล้วข้าจะต้องแข็งแกร่งขึ้นฮั่วหวีเฮาพยักหน้าไปที่หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิงอีกครั้งหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิงมองดูเขาอย่างสบายใจจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นลำแสงสีทองแล้วหายกลับเข้าไปในร่างกายของฮั่วหวีเฮาใช่แล้วสถานที่ที่ฮั่วหวีเฮากำลังไปนั้นคือป่าปีศาจป่าปีศาจเป็นที่อยู่ของสัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดของจักรวรรดิสุริยันจันทราที่นั่นมีกลุ่มของสัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งมากนั่นคือทรราชเนตรปีศาจผู้ปกครองที่นั่นคือทรราชเนตรปีศาจซึ่งเป็นที่รู้จักกันในชื่อจักรพรรดิปีศาจเขายังเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวเพียงหนึ่งเดียวในช่วงแสนปีที่ผ่านมาที่กล้าท้าทายมหาจักรพรรดิซึ่งเป็นอันดับหนึ่งของ10มหาสัตว์ร้ายในทวีปโต้หลัวก่อนที่ว่าหวีเฮาจะเดินทางมายังจักรวรรดิสุริยันจันทรานอนไม้น้ำแข็งเทียนเมืองและจักรพรรดิเหมันได้แนะนำเขาแล้วว่าเขาสามารถไปที่ป่าปีศาจเพื่อล่าทรราชเนตรปีศาจที่มีอายุมากพอที่จะเป็นวงแหวนวิญญาณที่6ของเขาได้ทรราชเนตรปีศาจเองเป็นสัตว์วิญญาณที่ทรงพลังสายพลังจิตก่อนหน้านี้พลังจิตของฮั่วหวีเฮาไม่แข็งแกร่งเพียงพอแต่ว่าด้วยการเติบโตในตอนนี้เขามีคุณสมบัติแล้วเนื่องจากพลังจิตของเขาได้รับการพัฒนาขึ้นอย่างมากตอนนี้ฮั่วหวีเฮาได้รับวงแหวนวิญญาณที่6แล้วจากการบูชายัญของวังซิวเอ๋อแต่เขาก็ยังต้องไปที่ป่าปีศาจเพราะว่าระดับพลังวิญญาณของเขาไม่ได้อยู่เพียงแค่ระดับ60เท่านั้นแต่ว่าเป็นระดับ70แล้วตั้งแต่ตอนที่เขาผสานพลังฟ้าดินมัทกาน้ำแข็งเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แล้วพลังวิญญาณของเขาก็ได้ก้าวข้ามระดับ60แล้วแม้แต่ฮั่วหวีเฮาเองก็ยังไม่รู้ว่าพลังวิญญาณของเขาได้ไปถึงระดับใดแล้วในตอนนั้นหลังจากที่เขาดูดซับวงแหวนวิญญาณและกระดูกวิญญาณของวังซิวเอ๋อเนื่องจากการสังเวยของวังซิวเอ๋อเนตรวิญญาณของฮั่วหวีเฮาและทุกสิ่งเกี่ยวกับวังซิวเอ๋อก็ผสานเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบพลังแห่งโชคชะตาอันยิ่งใหญ่ของสัตว์จักรพรรดิมงคลได้เพิ่มพลังวิญญาณของฮั่วหวีเฮาให้พุ่งสูงขึ้นอย่างมากดังนั้นเมื่อการฝึกฝนสิ้นสุดลงฮั่วหวีเฮาก็พบทันทีว่าพลังวิญญาณของเขาได้ไปถึงคอขวดใหม่อีกครั้งนั่นคือคอขวดระดับ70นับตั้งแต่ที่ฮั่วหวีเฮาไปถึงระดับ50พลังวิญญาณของเขาก็เติบโตช้ามากเมื่อเห็นสายของเขาเลื่อนขั้นเป็นจักรพรรดิวิญญาณเขาจึงทำได้เพียงฝึกฝนอย่างหนักอย่างเงียบๆเท่านั้นด้วยพลังมัทกาน้ำแข็งที่นำมาให้เขาโดยวิญญาณของเทพีหิมะบวกกับการผสานที่สมบูรณ์แบบของวังซิวเอ๋อในที่สุดเขาก็เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้วตราบใดที่เขาได้รับวงแหวนวิญญาณที่7เขาก็จะสามารถข้ามผ่านเกณฑ์ที่สำคัญที่สุดจากระดับกลางไปสู่ระดับสูงและกลายเป็นมหาปราชญ์วิญญาณได้ตอนนี้ฮั่วหวีเฮารู้สึกวิตกกังวลมากเขาอยากจะกลับไปที่โรงเรียนเสือไหลเคอเพราะเขาจำคำพูดของวังซิวเอ๋อเกี่ยวกับหายนะที่ป่าใหญ่สิงโตจะนำมาให้โรงเรียนเสือไหลเคอได้อย่างชัดเจนแต่ไม่ว่าเขาจะกลับไป เป็นแบบจักรพรรดิวิญญาณหรือมหาปราชญ์วิญญาณ7วงแหวนมันก็ไม่ใช่แนวคิดเดียวกันอย่างแน่นอนเขารู้ดีว่าเรื่องนี้มีเพียงเขาเท่านั้นที่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างสมบูรณ์และความแข็งแกร่งของเขาจะมีความสำคัญมากเช่นกันดังนั้นในช่วงเวลาสั้นๆเขาจึงคิดอย่างรวดเร็วว่าจะต้องทำอะไรหลังจากชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสียแล้วเขาจึงได้ตัดสินใจที่จะไปยังป่าปีศาจที่อยู่ใกล้เคียงเพื่อรับวงแหวนวิญญาณที่7ให้โดยเร็วที่สุดจากนั้นจึงกลับไปที่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์การตายของหวังซิวเอ๋อจะทำให้สัตว์ร้ายในป่าใหญ่สิงโตตกใจและโกรธมากอย่างแน่นอนแต่ถึงแม้ว่าพวกมันจะอยากลงมือพวกมันก็ยังต้องใช้เวลาและเนื่องจากโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ได้ก่อตั้งมาเป็นเวลาหลายพันปีแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่จะจัดการได้ด้วยความวุ่นวายในป่าใหญ่สิงโตอย่างแน่นอนฮั่วหวีเฮาไม่สามารถคาดเดาได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่เขาสามารถจัดการกับมันได้ด้วยวิธีที่ดีที่สุดเท่านั้นจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่อ่อนไหวมากแต่หลังจากที่ผสานเข้ากับกระดูกวิญญาณสิงห์ทองสามตาเมื่ออารมณ์ของเขาควบคุมไม่ได้ขึ้นความเย็นที่สดชื่นจะแทรกซึมเข้ามาในห้วงพลังจิตของเขาและบังคับให้เขากลับสู่สภาวะที่มีเหตุผลอย่างไรก็ตามความรู้สึกนี้ไม่ได้สบายใจนักเพราะอารมณ์ของเขาจะถูกกดทับไปพร้อมกับเหตุผลของเขาด้วยแต่ในสถานการณ์เช่นนี้ฮั่วหวีเฮาไม่สามารถต้านทานเหตุผลนี้ได้วิกฤตที่หวังซิวเอ๋อนำมาในครั้งนี้เกรงว่าจะน่ากลัวกว่าตัวประกันหลายร้อยคนที่ถูกจับโดยจักรวรรดิสุริยันจันทราเสียอีกและเขาก็เป็นบุคคลสำคัญในการแก้ไขวิกฤตนี้เช่นกันเขาจะผ่อนคลายได้อย่างไรเช่นเดียวกับที่หนอนไหมน้ำแข็งเทนเมืองได้กล่าวไว้พวกเขาบินต่อไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือเป็นเวลาไม่ถึง2 ชั่วโมงป่าขนาดใหญ่ที่อยู่ไม่ไกลก็ปรากฏขึ้นในสายตาของเขาป่าใหญ่ซิงโตตั้งอยู่ใกล้กับศูนย์กลางของทวีปโต้หลัวมากดังนั้นจึงมีสภาพอากาศที่อบอุ่นแต่ว่าป่าที่อยู่ตรงหน้าเขานั้นตั้งอยู่ใกล้ทางเหนือมากกว่าเมื่อมองไปรอบๆจะเห็นป่าสนเป็นส่วนใหญ่นอกจากนี้เมื่อมองจากมุมสูงระยะไกลจะพบว่าป่าสนแห่งนี้เต็มไปด้วยกิ่งก้านและใบสีเทาเข้มมันมืดมากจนรู้สึกอึดอัดแทบจะทนไม่ไหวก่อนที่จะก้าวเข้าไปในป่าที่นี่คือป่าปีศาจยังไม่ต้องสงสัยพวกบีเฮาลงมาจากท้องฟ้าและหยุดอยู่บนพื้นวิญญาจารย์ที่มีสามัญสำนึกจะไม่พยายามบินข้ามป่าที่มีสัตว์วิญญาณมากมายเพราะถ้าหากทำเช่นนั้นก็เท่ากับการฆ่าตัวตายพวกวีเฮาไม่ได้หยุดวิเคราะห์สถานการณ์เขาเข้าไปในป่าอย่างรวดเร็วและพุ่งตรงไปยังใจกลางป่าแห่งนี้ทันทีตามทิศทางที่เขาเห็นในอากาศก่อนหน้านี้นี่คือความมั่นใจในตนเองความเชื่อมั่นในความแข็งแกร่งของตนเองหากเป็นเมื่อ5 ปีก่อนเขาจะระมัดระวังตัวมากและจะไม่กล้าเข้าไปในป่าแห่งนี้แต่ทว่าตอนนี้เขาแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงเขาครอบครองพลังจิตที่แข็งแกร่งกว่าราชธินนามพรหมยุทธ์9วงแหวนและความสามารถอันทรงพลังที่ฉันแห่งโชคชะตามอบให้เขาเขาจึงมีความสามารถในการชั่งโชคชะตาให้กับตัวเองและหลีกเลี่ยงภัยพิบัติได้อย่างสมบูรณ์เขาไม่จำเป็นต้องจงใจปลดปล่อยทักษะวิญญาณของเขาพลังจิตของเขาได้แพร่กระจายออกไปเหมือนตะข่ายที่ซับซ้อนแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็วในระยะไกลในไม่ช้าฮั่วหวีเฮาก็ค้นพบว่าความหนาแน่นของสัตว์วิญญาณที่นี่มากกว่าเทือกเขายินหยางที่เขาเคยไปมาก่อนที่นี่เป็นสถานที่ที่มีสัตว์วิญญาณมากที่สุดในจักรวรรดิสุริยันจันทราเพื่อหลีกเลี่ยงการเสียเวลากับการต่อสู้ที่ไม่จำเป็นฮั่วหวีเฮาจึงเรียกจักรพรรดิเหมันออกมาแสงสีทองส่องวาบและร่างสีเขียวก็ปรากฏขึ้นข้างๆฮั่วหวีเฮาแม้แต่ฮั่วหวีเฮานี่ก็เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นจักรพรรดิเหมันในร่างมนุษย์ใบหน้าที่สวยงามของนางนั้นไม่หยิ่งยโสเท่ากับร่างจักรพรรดินีหิมะแต่นางก็ดูเย็นชาและสวยงามกว่ามีลวดลายเวทมนต์สีเขียวมรกตสีแบบบนใบหน้าขาวอันมีเสน่ห์ของนางและผมยาวสีเขียวเข้มของนางสยายอยู่ด้านหลังแต่ว่าผิวของนางขาวราวกับน้ำแข็งและหิมะราวกับว่ามันโปร่งใส ภายใต้ผิวหนังของนางมีแสงสีเขียวจางๆแม้ว่าจะเป็นเพียงร่างวิญญาณแต่เมื่อนางปรากฏตัวขึ้นอุณหภูมิอากาศโดยรอบก็ลดลงอย่างรวดเร็วความสูงของจักรพรรดิเหมันดูเหมือนจะใกล้เคียงกับฮั่วหวีเฮาและท่าทางของนางก็เย็นชาเมื่อนางมองไปที่ฮั่วหวีเฮาดวงตาของนางก็อ่อนโยนขึ้นข้าคงต้องรบกวนท่านแล้วฮั่วหวีเฮาพยักหน้าเล็กน้อยให้กับจักรพรรดิเหมันไม่ต้องกังวลเสียงของจักรพรรดิเหมันนั้นชัดเจนและไพเราะแต่แฝงไปด้วยความหนาวเย็นลึกๆนางไม่ได้ทำอะไรเลยเพียงแค่ก้าวไปข้างหน้ากับฮั่วหวีเฮากลิ่นอายอันเป็นเอกลักษณ์ของจักรพรรดิแมงป่องหยกเหมันยังแพร่ออกมาจากร่างกายของนางด้วยนางควบคุมกลิ่นอายที่นางปล่อยออกมาได้เป็นอย่างดีนางไม่ได้ปลดปล่อยอย่างเต็มที่ด้วยระดับการฝึกฝนของนางก่อนที่นางจะรวมเข้ากับฮั่วหวีเฮาหากนางปลดปล่อยกลิ่นอายของนางออกมาอย่างเต็มที่นางอาจจะล่อหัวหน้าทรราชเนตรปีศาจออกมาได้แต่ถ้าหากเป็นเช่นนั้นมันจะมีปัญหาใหญ่นางเพียงปล่อยกลิ่นอายที่เลือนลางของสัตว์วิญญาณแสนปีก็เพียงพอที่จะกดดันและระงับสัตว์วิญญาณที่อ่อนแอบริเวณใกล้เคียงได้ทำให้พวกมันไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ฮั่วหวีเฮาสามารถมองเห็นผ่านพลังจิตตรวจจับของเขาว่าสัตว์วิญญาณภายในพื้นที่ไม่กี่พันตารางเมตรได้ล่าถอยทั้งหมดในขณะที่เขาเข้าไปข้างหน้าพวกที่อ่อนแอถึงกับเป็นอัมพาตและทรุดตัวลงกับพื้นฮั่วหวีเฮาไม่เต็มใจที่จะฆ่าสัตว์วิญญาณเพราะหวังซิวเอ๋อนี่จึงเป็นเหตุผลที่เขานั้นต้องพึ่งพาความสามารถของจักรพรรดิเหมันในไม่ช้าเขาได้ผ่านบริเวณรอบนอกของป่าปีศาจไปแล้วและสัตว์วิญญาณที่อยู่รอบๆตัวเขาก็ค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นสัตว์วิญญาณอายุ100 ปีสามารถมองเห็นได้ทุกที่และสัตว์วิญญาณอายุพันปีก็ปรากฏตัวขึ้นเป็นครั้งคราวหลังจากนั้น4 ชั่วโมงต่อมาวีเฮาระวังหน่อยพวกเราได้เข้ามาในเขตแกนกลางของป่าปีศาจแล้วจะมีสัตว์วิญญาณกว่าหมื่นปีอยู่ที่นี่และนอกจากนี้เราอาจจะพบกับสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังกว่าบางทีเจ้าอาจจะพบกับสิ่งที่เรากำลังตามหาว่าวีเฮาเข้าใจถึงสิ่งที่นางหมายถึงเขาจึงพยักหน้าและกล่าวว่าขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของท่านจากนี้ไปให้เป็นหน้าที่ของข้าหากจักรพรรดิเหมันยังคงอยู่ข้างนอกต่อไปการปรากฏตัวของเขาก็จะชัดเจนเกินไปราวกับดอกไฟขนาดยักษ์และมีความเป็นไปได้สูงที่เขาจะต้องเผชิญหน้ากับสัตว์วิญญาณที่ทรงพลังเนื่องจากกลิ่นอายของสัตว์วิญญาณแสนปีอาจทำให้สัตว์วิญญาณที่อ่อนแอหวาดกลัวแต่ทว่าตรงกันข้ามมันอาจจะดึงดูดสัตว์วิญญาณที่ทรงพลังยิ่งกว่าด้วยนี่คือเหตุผลที่ว่าวีเฮาตัดสินใจที่จะเข้าไปอย่างเงียบๆรัศมีอันอ่อนนุ่มสร้างรูปแบบแสงที่บิดเบี้ยวไปรอบๆและในเสี้ยววินาทีต่อมาเขาก็รวมเข้ากับทุกสิ่งรอบตัวเขาแม้แต่กลิ่นอายของเขาก็ถูกปกปิดอย่างสมบูรณ์ราวกับว่าเขาได้หายวับไปในอากาศว่าวีเฮาใช้พลังจิตของเขาในการแสดงทักษะจำลองนี้และในตอนนี้เขาก็สามารถพูดได้ว่าเขาล่องหนได้อย่างแท้จริงแม้ว่าเขาจะไปที่เมืองรุ่งอรุณอีกครั้งเขาก็สามารถบินไปในเมืองได้โดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกค้นพบเว้นแต่เขาจะถูกตรวจจับโดยอาวุธวิญญาณระดับ8ขึ้นไปนอกนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะตรวจพบเขาได้และในอาวุธวิญญาณระดับ8นั้นยังต้องใช้วิศวกรวิญญาณระดับ8เพื่อควบคุมมันแต่ทว่าทั่วทั้งทวีปมีวิศวกรวิญญาณระดับ8ไม่มากนักในส่วนของสัตว์วิญญาณนั้นหากต้องการค้นพบทักษะจำลองของเขาจะต้องมีอายุอย่างน้อย100,000 ปีขณะที่ว่าบีเฮาเข้าไปในป่าลึกมากขึ้นเขาก็เริ่มระมัดระวังมากขึ้นเขาไม่ได้ขยายพื้นที่ของพลังจิตตรวจจับของเขาแต่เขากลับทำให้มันแคบลงมากเขาก้าวไปข้างหน้าอย่างระมัดระวังและทันใดนั้นก็มีคลื่นพลังวิญญาณที่วุ่นวายมาจากด้านหน้าเขามีสัตว์วิญญาณต่อสู้กันอยู่หรือไม่หัวใจของว่าบีเฮาเต้นรัวเขาหยุดทันทีและก้าวถอยกลับไปที่ต้นไม้ใหญ่ด้วยความช่วยเหลือจากทักษะจำลองของเขาเขาสามารถผสานตัวเองเข้ากับทุกสิ่งรอบตัวของเขาได้อย่างสมบูรณ์พลังจิตของเขาได้พัฒนาไปถึงระดับมีรูปร่างเขามั่นใจอย่างยิ่งว่ามีเพียงสัตว์วิญญาณแสนปีเท่านั้นที่สามารถตรวจจับเขาได้ในตำแหน่งนี้ มิฉะนั้นศัตรูที่อ่อนแอกว่าจะไม่สามารถตรวจพบเขาได้ เว้นแต่เขาจะเคลื่อนไหว ส่วนว่าพลังวิญญาณที่ผันผวนที่มาจากด้านหน้าของเขานั้น หากมาจากหัวหน้าทรราชเนตรปีศาจเขาก็ทำได้แค่โทษตัวเองที่โชคร้ายเท่านั้น แต่ถ้าหากว่าเขาโชคร้าย เขาคงไม่ได้รับประโยชน์จากการสังเวยตัวเองของสัตว์จักรพรรดิมงคล ความผันผวนของพลังวิญญาณที่โกลาหลวุ่นวายกำลังใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็ว ในไม่ช้า สิ่งมีชีวิตที่สร้างความผันผวนของพลังวิญญาณ ก็เข้ามาในระยะพลังจิตตรวจจับของฮั่วหวีเฮาแท้จริงแล้วเป็นสัตว์วิญญาณที่กำลังสู้กันฮั่วหวีเฮาหลีตาลงเล็กน้อย มันเป็นไปตามที่เขาคาดการไว้ก่อนหน้านี้ สัตว์วิญญาณที่พุ่งไปข้างหน้า มีแก่นหนาปกคลุมทั้งตัว ขาส่วนล่างของมันก็หนามาก และมันเคลื่อนไปในลักษณะตั้งตรง ขาส่วนบนของมันสั้น แต่ไม่ว่าจะเป็นทั้งขาส่วนบนและส่วนล่าง แต่ละอันก็มี 3 นิ้ว พร้อมกับกรงเล็บที่แหลมคม ที่เปล่งประกายด้วยแสงเยือกเย็น แก่นหนาบนลำตัวของมันเป็นสีน้ำเงินเข้ม และดูเหมือนว่าจะมีอย่างน้อย 3 ชั้น มันหนามาก ตัวของมันสูง 4 เมตร และดูมีกล้ามมาก หัวของมันใหญ่เป็นพิเศษ และเกือบจะกินพื้นที่1 ใน 3ของลำตัวของมัน นอกจากนี้มันยังมีหางยาว 3 เมตร แม้ว่าฮั่วหวีเฮาจะมาจากโรงเรียนเสือไหลเคอแต่เขาก็ยังลังเล เมื่อเห็นสัตว์วิญญาณตัวนี้ เขาพยายามจำทุกสิ่งที่เขาได้เรียนรู้อย่างรวดเร็ว เพื่อจะได้รู้ว่าสัตว์วิญญาณตัวนี้คืออะไร นี่คือมังกรกินเนื้อ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในนามมังกรทรราช เอาละครับ การสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ